สวัสดีค่ะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วคะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะเข้าสู่สัปดาห์ที่สามนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรายังต้องเรียนรู้ออนไลน์อยู่ที่บ้านอยู่หรือเปล่านะคะครูก็ได้จัดทำคลิปนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะจนครบในของเดือนมิถุนายนนะคะก็หวังว่านักเรียนคง ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่านักเรียนคงได้กลับมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต่อนะคะ ต่อเนื่องจากการเรียนในคลิปที่แล้วก็คือเป็นเรื่องของการนับเวลานะในอาทิตย์ที่แล้วเรามีเราเรียนเรื่องของการนับเวลาแบบ สุริยคติใช่ไหมคะในวันนี้เราจะมาเรียนการนับเวลาแบบจันทรคติค่ะ การนับเวลาแบบจันทรคตินะนะคะก็เป็นการนับที่ยึดดวงจันทร์เป็นหลักนะคะดวงจันทร์ดวงกลมตรงนี้นะคะนึกดวงจันทร์เป็นหลักแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นการนับเวลาในรูปแบบของการนับเวลาแบบไทยๆนะซึ่ง การนับเวลาแบบจันทรคติเนี่ยเป็นการ แสดงให้เห็นนะคะในตาม ศาสนานะซึ่งประเทศไทยก็นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนมากนะซึ่ง ปฏิทินแบบจันทรคติเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับเรื่องของวันพระตามปฏิปฏิทินนะคะก็จะกำหนดให้เดือนละสี่ครั้งนะคะก็ได้แก่วันขึ้นสิบขึ้นแปดค่ำแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำวันแรมแปด แปดค่ำวันแรมสิบห้าค่ำและส่วนเดือนที่ไม่ครบก็เขาก็ให้นับเอา วันพระนั้นเป็นวันตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำอ่ะที่ครูพูดขึ้นวันข้างขึ้นวันขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำคืออะไรเดี๋ยวนักเรียนมาดูในสไลด์ต่อไปนะคะอ่ะการกำหนดวันข้างขึ้นข้างแรมตามวันพระในปฏิทินแบบไทยนะคะก็คือปฏิทินแบบจันทรคตินะคะอันนี้เป็นตัวอย่างภาพแสดงการให้เรียนแสดงให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์นะดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นกับดวงจันทร์ในวันข้างแรมนะคะอ่ะรูปแบบด้านบนหมายเลขหนึ่งก็คืออ่ะดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นสังเกตยังไงคะแล้วก็สังเกตจากในวันที่พระจันทร์มืดเต็มดวงนะคะจนค่อยๆสว่างขึ้นนะคะสว่างขึ้นจนกระทั่งพระจันทร์เต็มดวงก็หมายความว่าช่วงเวลาระหว่างพระจันทร์จากมืดเต็มดวงจนค่อยๆสว่างเนี่ยก็คือช่วงเวลาของวันข้าง ขึ้นนะคะพระจันทร์สว่างขึ้นหมายความว่าช่วงเวลานั้นอยู่ระหว่างข้างขึ้นจนกระทั่งวันที่มีพระจันทร์ข้างขึ้นเต็มดวงนะคะข้างขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าขึ้นสิบห้าค่ำนะคะแล้วก็จะหมุนเวียนกลับมาเป็นวันข้างแรมนะคะโดยเริ่มจากวันที่พระจันทร์น่ะมีความสว่างเต็มดวงและค่อยๆมืดไปมืดไปนะคะจนกระทั่งมืดเต็มดวงเราเรียกวันนี้ว่าวันข้างแรมนะคะนักเรียนใช้วิธีการสังเกตดูนะคะเอ๊ะแล้วเราสังเกตแล้วก็มาดูสิคะว่าในปฏิทินเนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะคะว่าในแต่ละวันของปฏิทินเนี่ยตรงกับวันข้างขึ้นหรือตรงกับวันข้างแรมนะคะอันนี้เป็นการใช้บอกวันวันพระนะคะตามหลัก ตามศาสนาพุทธหลักพุทธศาสนานะคะก็จะถือเอาวันขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำอะไรพวกนี้แล้วก็ ขึ้น แปดค่ำแรมแปดค่ำนะลองไปถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายดูนะคะว่าเออแรมแปดค่ำคืออะไรนะคุณคุณปู่คุณย่าก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังได้เข้าใจนะอย่างใกล้ชิดนะคะลองไปสอบถาม ผู้ใหญ่ดูนะคะและนี่ก็คือการนับเวลาแบบจันทรคติที่ใช้ในรูปแบบของแบบไทยๆเดิมที่ใช้บอกวันพระนั่นเองนะคะ ส่วนการนับจำนวนวันตามจันทรคตินะแล้วก็จะแตกต่างกับการนับแบบสุริยคตินะคะโดยการนับวันตามจันทรคติเนี่ยเขากำหนดให้เป็นเดือนที่มีเลขคี่นะคะจะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า วันนะคะเดือนคี่ก็คือหมายหมายเลขคี่ของแต่ละเดือนนะคะไม่ใช่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์แต่มันจะมีความแตกต่างกันเพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำของข้างขึ้นและข้างแรมนะคะ ได้แก่เดือนเลขคี่ที่มี ยี่สิบเก้า วันได้แก่เดือนเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนห้า เดือนเจ็ดเดือนเก้าและเดือนสิบเอ็ดนะคะเดือนคี่เหล่านี้จะมีจำนวนวันทั้งหมดนะคะยี่สิบเก้าวันนะคะส่วนในเดือนเดือนคู่นะคะเดือนคู่ก็จะกำหนดให้มีทั้งหมดสามสิบวันนะคะเดือนที่เป็นเลขคู่ได้แก่เดือนสอง เดือนสี่เดือนหก เดือนแปดเดือนสิบและเดือน สิบสองนะคะอันนี้ก็คือเดือนเดือนคู่จะกำหนดให้มีทั้งหมดสามสิบวันด้วยกันนะคะและต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการ ดูปฏิทินดูปฏิทินการอ่านปฏิทินตามแบบจันทรคตินะคะอันนี้คือปฏิทินปกตินั่นแหละนะแต่วิธีการอ่านจะไม่เหมือนกันกับที่เป็นการอ่านแบบระบบสุริยคติใช่ไหมคะสุริยคติจะบอกวันวันวันที่แล้วก็วันวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เดือนเดือนชื่อเดือนอะไรส่วนการดูปฏิทินแบบจันทรคตินะคะก็จะยึดเรื่องของวันพระเป็นหลักสำคัญนะคะก็คือวันข้างขึ้นกับวันข้างแรมนะคะครู กรอบใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ตรงเลขเก้านะเขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้ถามว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่นะแต่เขาจะดูจากมันตรงกับวัน ข้างขึ้นหรือหรือข้างแรมนะคะในวันที่เก้านะก็จะกำหนดว่ามันเป็นวันแรมนะตรงกับแรมสิบเอ็ดค่ำและตรงกับเดือนที่สี่นะอ่านักเรียนอาจจะอ้าวเดือนนี้ไม่ใช่อ่ะนับอ่าเดือนนี้เป็นเดือนสามก็จริงนะคะเดือนแต่เป็นระบบแบบสุริยคติแต่การนับแบบจันทรคติก็คือบอกแล้วค่ะเขาดูจากตามลักษณะของวันข้างขึ้นกับกับข้างแรมซึ่งวันที่เก้าเนี่ยมันตรงกับวันแรมสิบเอ็ดค่ำแล้วก็ตรงกับเดือนสี่เพราะฉะนั้นวันที่เก้านี้ก็จะอ่านว่า วันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสี่นะส่วนอีกกรอบหนึ่งนะคะยังเยอะมันเยอะนิดนึงนะคะครูเอากรอบวางไว้ตรงวันที่ยี่สิบเจ็ดครูก็ดูข้างล่างว่ามันตรงกับวันอะไรมันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนห้า เราก็จะอ่านง่ายๆว่าอ่านว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าอันนี้ก็คือการดูปฏิทินและการอ่านปฏิทินแบบจันตะจันทรคตินะคะอ่ะส่วนการนับปีนะคะการนับปีแบบนักษัตรเนี่ยเขาก็จะนับแบบ ใช้ ใช้แบบนักษัตรก็คือมีทั้งหมดสิบสองปีด้วยกันนะคะปีที่หนึ่งนะคะชื่อว่าปีชวดปีชวดก็จะมีเขาก็จะกำหนดให้มีสัญลักษณ์ประจำปีที่เป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะโดยปีชวดนะคะเป็นสัญลักษณ์ของปีชวดก็คือหนูนะคะหนูนักเรียนรู้จักหนูไหมเขาบอกว่าใครเกิดปีชวดน่ะขี่หนูมาเกิดนะจะมีลักษณะอุปนิสัยเหมือนหนู <laughs> ส่วนปีต่อมาก็คือปีฉลูปีฉลูก็คือปีวัวนะคะมีลักษณะคล้ายๆกับวัวที่แบบ ทำงานทรหดอดทนนะส่วนปีต่อไปปีขานนะคะปีขานเนี่ยดุเนาะคนเกิดปีขานเขาบอกว่าดุนะแล้วก็ปีต่อไปก็คือปีเถาะนะคะใครเกิดปีเถาะก็จะก็คือสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของปีเถาะก็คือ กระต่ายนั่นเองนะคะกระต่ายน่ารักนะคะส่วนปีมะโรงก็คืองูใหญ่เลยนะคะงูใหญ่ดราก้อนเลยนะคะแล้วก็ปีมะเสงงูเล็กนะคะงูเล็กนะคะเลื้อยไปนะคะปีมะเมียตรงกับหมานะคะก็คือหมาวิ่งไวนะคะแล้วก็ปีมะแม่ก็คือแพะนะคะปีแพะนะคะรู้จักแพะนะคะแล้วก็ปีวอกอ๋อลิงจักจักรักจริงๆลิงเจี๊ยกเจี๊ยกนะคะก็คือปีลิงสังเกตว่าใครเกิดปีวอกนี่จะเอ๊ะ เออเวลาผู้ใหญ่ถามเขาจะว่าเกิดปีวอกหรือเปล่าเนี่ยทำไมซนจังเลยนะคะนักเรียนเกิดปีวอกหรือเปล่าคะ นักเรียนเกิดปีปีอะไรไปถามผู้ปกครองดูนะคะแล้วก็ปีต่อไปก็คือปีระกานะคะปีระกาก็คือปี นักษัตรก็คือ ไก่นะคะไก่กระตากกระตากนะคะแล้วก็ปีจอปีจอเคยโดนเพื่อนล้อไหมเธอทำไมปากปีจอจังเลย ปีจอสัญลักษณ์ก็คือสุนัขนะคะสุนัขหรือหมานั่นเองนะคะหมาห้องห้องนะคะแล้วก็ปีสุดท้ายปีกุลนะคะปีกุลก็คือนักษัตรก็คือ สัตว์ประจำนักษัตรนี้ก็คือหมูนะอูดอูดอูดใครที่ชอบกินแล้วนอนนะคะเธอเกิดปีกุลหรือเปล่า และนี่ก็คือการนับปีแบบนักษัตรตามตามแบบของจันทรคตินักเรียนเกิดปีอะไรคะ อ่านักเรียนเกิดปีลิงหรือปีอะไรคะหรือปีมะเสงมะโรงนะคะส่วนครูรีเกิดปีเถาะค่ะกระต่ายน่ารักนะคะและก็ต่อไปนะคะและ จบบทเรียนในเรื่องของการนับวันการนับวันเดือนปี ในรูปแบบต่างๆนะคะก็คือเราจะมาสรุปในเรื่องของการนับปีแบบนักษัตรแบบจันทรคตินะคะอ่าเมื่อกี้ดูไปหยกๆเมื่อกี้นะคะให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะทำลงไปในสมุดนักเรียนเขียนปีปีที่หนึ่งชื่อว่าปีอะไรครูเขียนชื่อเอ่อชื่อปีนักษัตรนะคะแต่ให้นักเรียนเขียนเพิ่มนิดนึงนะคะก็คือสัญลักษณ์ของปีนักษัตรนั้นๆคือมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ของปีนักษัตรนะคะชวดฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอโกนนะคะดูตัวอย่างนะคะปีชวดสัญลักษณ์ก็คือหนู นะคะปีที่หนึ่งปีชวดแล้วก็ปีที่เจ็ดปีมะเมียสัญลักษณ์ก็คือหมา กับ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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้นักเรียนไปเขียนสัญลักษณ์ของปีนักษัตรทั้งสิบสองมาให้ถูกต้องนะคะเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่ากลับไปดูได้นะคะกลับไปย้อนดูได้ถ้านักเรียนจำไม่ได้กลับไปย้อนดูได้เขียนลงไปในสมุดนะคะในรูปแบบไหนก็ได้ที่อ่าอ่าที่เป็นการทำทำแบบใบงานทำการบ้านอะไรก็ตามนะคะลงไปในสมุดนะคะวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในในสมุดประวัติศาสตร์นะคะก็สุดท้ายนี้ก็ฝากนักเรียนนะคะกดกดไลค์กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะคือเวลานักเรียนดูนักเรียนกดไลค์ให้ครูนิดนึงนะคะก็จะได้ช่วยเพิ่มการมองเห็นสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามารับชมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้แล้วก็จะได้มา เรียนรู้สนุกสนานนะคะมีสาระมากมายนะคะพร้อมที่จะส่งมอบให้นักเรียนถึงถึงบ้านเลยเข้าประตูก๊อกๆเลยนะคะเข้าไปสอนนักเรียนถึงในบ้านเลยนะคะดีไหมคะการเรียนรู้แบบออนไลน์สบายใจเลยนะสบายใจหายห่วงนะคะสามารถทบทวนได้ง่ายๆเพียงแค่กลับไปดูในลิงก์แล้วก็ฝากกดหัวใจนะคะกดไลค์ให้คุณครูด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้คุณครูในการทำคลิปต่อๆไปนักเรียนได้เรียนรู้แบบเรียนออนไลน์ by ครูรีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะเช่นเคยนักเรียนรักษาสุขภาพทานอาหารครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้สงบบ้างนะคะว่างๆก็สวดมนต์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างจะจะได้ช่วยให้เรามีสมาธิในการเรียนนะคะสามารถจดจำบทเรียนที่ครูสอนในวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะใน บทเรียนครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย